ให้ร้องให้หนูฟังเลย
ไทยอังกฤษจีน
ฮะ
ไทยอังกฤษจีน
อันจีน น่าจะดูอะไรอ่ะ
เล่นเกมอยู่
คนเล่นกินหน่อย
ลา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 ลองเนี่ย
ลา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 ถ้านับเตะกันเถอะใครกันกิดแรกใครกันกิดลอก
ไทยอังกฤษจีน
เล่ยินให้
มานับจนถึงสิบ
แม่หนูจะ
ลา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 
มามา ขอดูหน่อย มา น้อย ฮะ โอ้ยจับหนูไว้
เอาไอ้นี่ก่อนทุกวันนี้ก่อน
ทุกวันนี้ถึกไกลยังไม่ห่วงแต่วันพระวันถึกไกลให้คน
พูดดีๆพูดดีๆช้า
ให้คนไทยชนะถ้าไงจะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟัง
ๆร้องดีๆร้องดีๆเอาชัดๆช้าๆเอา ทุกวันนี้อ่ะ
อันนี้ถือไกลยังไม่ห่วงแต่วันพระวันถือไกลให้ขมเหงถ้าคนใดหันมาถ้าก่อนเด็กจะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟัง
อืม